นี่มันอะไรกันครับเนี่ย Roblox Shop TH rate 5.5 ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ฟาร์ม stat ไม่เต็มสักที เฮ้ย มี game pass คูณ 2 นี่หว่า เติม Robux ดีกว่า มารุช็อป rate 5.5 ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ใน map อะ Universal Time นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้าเค้ก Platinum นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับไม่สามารถหาได้แล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราขอหมุนก่อน สักหนึ่ง step จึ๊บจืบจึ๊บจืบมาครับมาครับ มีผ้าคลุมมีหมวกกระดิ่งอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเจ้าของ stand ก็คือน้องคนนี้นะครับผมน้องคนนี้น้องคนนี้อ่ะเดี๋ยวเราเริ่ม รีวิว skill กันเลยดีกว่า พี่ขอปรับภาพแป๊บหนึ่งอ่ะโอเค คลิกซ้ายครับ damage อยู่ที่ 20 นะต่อมาครับ skill E นี่ อันนี้จะกดจนหมดหลอดเลยนะ ดูซิว่าจะตายไหม เรียบร้อยครับ คือต่อยแรงพอสมควรนะครับ damage อยู่ที่ 10 กว่าๆก็จริงแต่ต่อยรัวมากๆเลยนะครับ ต่อมาครับ เดี๋ยวเป็น skill R นะ เดี๋ยวพี่ลองกับ dummy ก่อนละกัน โอเค skill R ปาบ damage 90 นะครับ ต่อมาครับเป็น skill T ตึ้ม ซึ่ง ลองกับคนมันก็กระเด็นนิดนึงประมาณนี้ ไม่ได้แบบมีเอฟเฟกต์พิเศษอะไรนะครับอันนี้ T ทำไม T ไม่ออกแฮะ งั้นขอ Y ก่อน Y ก็คือเพิ่มเลือดนะ แล้วก็มี BY ด้วย คือเพิ่มเลือดเร็วนะ เห็นไหมดูดิเลข5รัวๆ BY ก็สามารถเพิ่มเลือดตัวเองได้ครับ นี่เป็นการเพิ่มเลือดระดับพระเจ้าครับ <laughs> หมุนตัวเรา โอเค อ่ะ ตัว T นะ ตั้ม ไม่มีอะไรเลย <laughs> ต่อมาครับเป็น F ครับหยุดเวลา มีท่านิดนึง อ๋อ หูแทบแตก ก็ นานพอสมควรนะ cooldown ก็นานเช่นเดียวกัน ต่อมาครับเป็น G นะ ก็นี่เลย นั่งกิน เขามีเสียงเพลงด้วย นะพี่ขอปิดเพลงนิดนึงนะครับ ก็แน่นอนครับมันคือลิขสิทธิ์นะครับ พี่ก็ ทำได้เท่าที่ทำนะครับ ต่อมาครับ H ครับผม ก็เป็นต่อยปุ้มเหมือนDO The World เนาะหลายๆคนน่าจะดูไปแล้วที่แบบต่อยหมู่รอบๆตัวแบบที่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย แต่อันนี้มันไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ มันเป็น damage แบบ damage fix ไว้นะครับ ต่อมาครับเป็นskill Z กระโดดนะ X X กันอย่างนี้นะครับ C dash V มันไม่มีนะเก็บไอตัวเนี้ยก็เลยงงๆว่า มันต้องกดหยุดเวลาหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองหยุดเวลาดู ลองสักครู่หนึ่ง ว่าหยุดเวลาแล้วจะมี skill เพิ่มไหม เผื่อเพราะอันนี้พี่ก็ไม่ค่อยรู้ข้อมูลตัวละครเขาสักเท่าไหร่นะครับ นอกจากเป็นตัวที่หาไม่ได้แล้วนั่นเอง กดแล้วครับ มันไม่มีนะ ก็ประมาณนี้ละกัน อ่ะเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวเนี้ยครับไปไล่ฆ่าคนในเซิร์ฟธรรมดาเนาะโอเคเดี๋ยวตัดไปเลย เดี๋ยวเราก็เอาเค้กแพลทินัมเนี่ยมาไล่ฆ่าคนดูนะครับว่ามันจะไหวไหมนี่เราก็เห็น เฮ้ย อะไรครับเนี่ย บักนะ ถูกดึง โอ้โหจบละ เดี๋ยว เสียงเพลงมันดังนะพี่ก็ ต้องปิดเสียงบ่อยนะ เอาเฮ้ย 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 ไม่ตายเหรอ ต่อยเราก่อนนะครับ เราก็ชอบฆ่าอยู่เลือดเกมนี้ให้ เฮ้ยดูดิ เฮ้ยดูมันเดินดิ อ๋อมันตีพี่เฉยเลยวะตีพี่ทำไมวะ ได้ดีมึงต่อยกูก่อนนะ ได้ดีเราไม่สนเหตุผล ต่อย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  ต่อยต่อยเรื่อยๆต่อยเรื่อยๆจนตายเอาดี เอาดีอุ้ยแหลกโดนทูว่าฉลอดแหลก เราจะทำตัว toxic ครับผม แถวบ้านเรียก toxic อะครับ เอาป่ะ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  เอาป่ะ เฮ้ยต่อยไม่โดนวะ อ๋อมันตายแล้ว ก็ทำไมต่อยไม่โดน ฮิวเลือดตัวเอง โอ้โหการฮิวเลือดตัวเองที่แบบ โคตรเท่มีกลางแขนด้วย ฮิวเลือดแบบ โคตรได้ สักหน่อยไหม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  เก่งไหมหรอ เก่งไหมหรอเก่งไหมหรอ เก่งไหมหรอ เฮ้ยมีคนตีเรา ไหนวะ เอาละครับเอาละครับเอาละครับใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ ถ้าเอาไม้วิ่งเหมือนท่าโกคูเลยเนาะ มีใครคิดเหมือนกันไหม <laughs> ตายวะ ล้ม ตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ตัวอะไร มันมามันเอาวะมันเอาวะเอาวะ เอาวะ ไม่เอาไม่เอา อ๋อซิลเวอร์ชาร์ลมี2ตัวเหรอวะเนี่ย เราไม่รู้ตัวไหน ไอตัวที่มันไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มดีกว่า สวย เฮ้ยเอาดูดิ อ๋อ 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 อ๋อเหมือนคล่องเหมือนคล่อง เจ้าเหรอก็มาดิ ปกป้องเพื่อนเหรอได้ดิ เอาปะล่ะฮะไปเลย มาดิมาดิมาดิ กลัวที่ไหน ให้หมดเลยมาดิ คาเสร็จเดี๋ยวถ่มน้ำลายใส่ด้วย ซ้อมซ้อมก่อนซ้อมก่อน <laughs> ทำตัวเป็นขยะจ้ะ แต่ทุกวันนี้ก็ทำอ่ะสนุกดี โอ้น่าเบื่อว่ะ ฆ่าคน AFK ดีวะ เปิดแล้วไปเปิดแล้วไปเดี๋ยวเราจะฆ่าแกสเตอร์ตัวนี้ ดีไหมเราจะฆ่าได้วะ ฆ่าไม่ได้แน่เลย นี่ตัวนี้ตัวนี้ no แตก สวย สวยครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะตัวนี้ เฮ้ยวิ่งมาวะวิ่งมาวะวิ่งมาวะ วิ่งมาวะ เอา เอาซิว่าช็อตอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อแลกปะล่ะแลกปะล่ะใครจะตายก่อนกันใช่ ตายก่อน เฮ้ยพิมพ์ easy ใส่ปะ What the freak yeah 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 low to zero chariot yeah lost to wow เจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูจะวิ่งหนีไปไหนฮะ อย่าเห่าแล้วเพ่นดิวะ ไม่ใจเลยนี่หว่าคนจริงไม่วิ่งหนีดิ เอาไงอะเอาไปไหนอะ แลกปะล่ะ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 ฮะ เอาดิเอาเพิ่มเลือดดิ เอาดิ ทำอะไรอะเอา เอา เอาเจ้า toxic ไปไหนเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เจ้า Silver Chariot ไปไหนอะ หายตัว หายตัวเฉย หายตัวเฉย หายตัวเฉยโอ้เจอ FC ว้าว thank you thank you ตัวปลอมเดี๋ยวพี่ก่อนตัวปลอม ตัวปลอม <laughs> ตัวปลอม ไอ้ Silver Chariot toxic มันไปไหนแล้ว หาก่อนหาก่อน มัน test ต่อยเรา test เอาตายครับผม โหแต่การหิวเลือดที่แบบ ตัวจริงไว้เฮ้ยตัวจริงไว้เฮ้ย <laughs> คืออะไรวะตัวจริงไว้เฮ้ย หาก่อนไอ้ Silver Charlotte ตัวนั้นมันคือไอ้นี่เปล่าวะ เดี๋ยวพิมพ์ดูชื่อก่อน พิมพ์ว่า easy ไม่ใช่อ๋อมันออกเกมเลยนะว่ะอ๋อหลับปุ๊บแล้วออกเกม <laughs> โอ้โห เฮ้ยโดนโอ้โหกำลังพิมพ์แชทคุยกับ FC อยู่เอ็มไม่เห็นเหรอวะไอ้ยไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเจอกันอีหนู ได้ดิ ตัวนี้มันมีอะไรบ้างวะเด็ดเด็ดเฮดไงเฮด แต่มันโดนแค่ แบบ ติ่งแมวอะ เป็น damage fix ไหนวะ เอ้ยเหมือนจะเจอ มี Silver Charlotte สองตัวเฮ้ยมันกลับมา มันกลับมา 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 มันกลับมาเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้วเดี๋ยวมันก็ออกเกม เห็นไหม มันคือขยะ ของจริงเขาไม่หนีด้วยเฮียโอข้างใจซ้ายใจหรือเปล่านะไอ้สัตว์ หรือว่ามันตายวะเวลามันตายมันจะเป็นงั้นเหรอไหนลองฆ่าหน่อยดิ เวลาตายมันก็ไม่ผิดเนี่ย บอกพอมันรีดาต้า เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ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 ได้เติมเลือด รวมหมัดเข้าที่หน้า Silver Charlotte เป็นแค่ Silver Charlotte แท้ๆเอ้ยขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับผมขอโทษ เอ้ยโดนลุมเอ้ยโดนลุมเอ้ยโดนลุมอ่ะเอ้ยโอ้ไม่โดนลุมอ้าวบูลลี่บูลลี่เฉย เอ้ยเอ้ยมึงต่อยกูก่อนมึงบอกกูบูลลี่ ต่อยก่อนบอกบูลลี่ส้นตีนด่าเลยด่าภาษาไทยด้วย speak English ไม่เก่งครับพิมพ์ไทยด่าแม่งเลย ของจริงของจริง <laughs> อยู่ไหนวะ แล้วแม่ง Silver Charlotte มันไม่มีชื่อด้วยเกมเนี้ยคือแบบโคตรแย่ อ๋อคนที่มันทักพี่เมื่อกี้มัน พี่ตอบแชทมาแล้วมันก็ออกเกมเหรอ What the fuck กดสติน ปะครับเนี่ย มันอยู่ไหนวะไอ้นั่นอะ เจอละ หมาหมาหมา หมา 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 มาดิหิวเลือดสู้รู้จักเปล่าหิวเลือดสู้รู้จักเปล่าหิวเลือดสู้รู้จักเปล่าหืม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  หืมหืมเฮ้ยเฮ้ยพี่ต่อยมันไม่ตายเฮ้ยบาคาน่า เป็นไปได้ไงครับเนี่ย โหสเตอร์เพอร์เชอร์ เอ้ยมันหยุดเวลาเองเหรออ๋อป่ามือไปโดนอ๋อโถเอ้ย ตูบ ตัวเฮ้ยล่างเฮ้ยล่างหลุด ไหนนี้ ไปเดี๋ยว เดี๋ยวมันต้องมาแก้แค้นเราแน่นะ รอชัยชนะของเราตรงนี้ มันอยู่ไหนวะไอ้วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว โห รับปัดข้าวก่อนเลยอย่างแรก เฮ้ย ตาย โอ้ชิช โห แกกระโดดขึ้นมาไม่ได้สินะ ขอเติมเลือดก่อน พยายามขลา <laughs> ทำตัวเป็นขยะบ้างเลยไง เดี๋ยว เอาเด้เอาเด้โอ้โห มาแลกหมัดแลกหมัดแบบลูกผู้ชายหรือเปล่าผู้ชายก็บ้าแล้ว ลูกผู้ชายก็บ้าแล้ว มันมาอีกแล้วอันนี้ชอบเสือกตีคนอื่นเขาก่อนแล้วบอกคนอื่นบูลลี่อ่ะส้นตีน เดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อย เทรดมั่วเลยนะ เทรดมั่วเลยนะ ไงเขียถือน้ำลายใส่ easy นี่ไอ้สัสพิมพ์ใส่แม่งเหี้ย อยู่ไหนวะไอเวน มีแซนดึง เรียกแม่เหรอฟ้องแม่ปะเนี่ย เอา easy เอาอยากตายเอาอยู่ดีอยากตายครับผม เอาอยู่ดีอยากตาย อยู่ดีอยากตายได้ดิไหนวะ เอาวิ่งหนีทำไมอะ เอาเฮ้ยวิ่งหนีทำไมอะ โอ้เอาเฮ้ย วิ่งหนีทำไมอะ อะไรอะอะไรอะโอ้โหอะไรอะครับโอ้ยวิ่งหนีเป็นโอ้ย เฮ้ยเหมือนเก่งอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย slow อะ slow อะอะไร slow อะไร slow อะไรอุ้ยอุ้ยมันวิ่งเร็วจังอะแซมวิ่งเร็วขนาดนี้เหรอเพิ่งรู้ แซมวิ่งเร็วขนาดนี้เลยครับเนี่ยโอ้โหจบแล้ว ก็อย่างว่าแหละ nerf แม่งทุกตัวตัวไหนเก่งก็เก่งแบบนั้นนะเกมนี้ เศร้าอ่ะ ถ้าไม่ติดว่าอัดตัวนี้นะ มันโดนแล้ว เหมือนความในใจนะฮะ ดูดิดูดิเฮ้ยดูดิ ดูดิเหมือนเก่งอ่ะ แซนวิ่งเร็วขนาดนี้เหรอ ฮะ แซนวิ่งเร็วขนาดนี้เหรอ วิ่งเร็วขนาดนี้มันจะมีใครจับมันได้ปะ มันวิ่งเร็วกว่า MUI แล้วก็มันก็แบบตีแล้วไอ้นี่ด้วย เอาไว้โดนเอาไม้ว่ามันโดนเอาไม้ว่า พิมพ์ easy เลย easy เทอ๋อมันต้องเอาพวกไอ้ Devil Platinum มาใช่ปะถึงจะไหว โถ่เอ้ย ไอ้พวกนี้ก็มันวิ่งตามทันวะพี่เห็นมันสู้มันไม่ได้สู้เฉยๆถ้ามันสู้พี่ว่ามันก็ตาย ดูดิเอา ตายตายแล้วถ้าโดนมันเปิด วิ่งเร็วดีวะ เอ้ยเดี๋ยว มาดิ อยู่เวลาได้วะตัวนี้สักหยุดเวลาไม่ได้ไง อยู่เวลาแล้วมันก็ยังเดิน อันนี้มันติดชอบหยุดเวลาใส่พี่นะ แหลกด้วย เอาดิหิวเลือดสู้เอาดิ มาดิ มาดิ แม่ คิดถึงทรงโกคูเลย เดี๋ยวกด MUI ใส่ตัวเลย <laughs> ฆ่าแม่ง <laughs> หาเรื่องหาเรื่องมาเว้ยมาเว้ยอุ้ยเชี่ยยิงโดนด้วยไกลขนาดเนี้ย เอาเว้ยเอาเว้ยสับแดงลิดเลยสับแดงอะไรอะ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 เฮ้ยไอ้แสน ทำให้เซิร์ฟมันวุ่นวายครับทำให้เซิร์ฟมันวุ่นวาย เราต้องทำให้เซิร์ฟมันวุ่นวาย เฮ้ยมาแล้วเว้ย ไอ Devil Platinum วิ่งใส่แล้วเว้ย เอาเว้ยสงสัยจะเดือดเฮ้ยมันวิ่งเร็วไปเปล่าวะ จะไล่ตามไงวะ ไอเวน ทำตัว น่ารำคาญเอ้ยแต่มันหยุดเวลาน่าจะ นี่ไม่ได้ปะ โดนแน่มาดิ อันนั้นพิมพ์11โอ้ยมันไม่11หรอกถ้ามันวิ่งอย่างเงี้ย คง11ด้วยแหละ คิดได้เนาะ กินข้าวโชว์ด้วย อยู่เวลาก็อยู่ไม่ได้ โกงจัดเลย ก็พอดีกว่านะครับ ก็มันตัวไม่ค่อยได้เก่งมากนะครับ ถ้าเป็นคีย์คิมสันเนี่ยมันก็คงตายไปแล้วไอ้แซนเวดอะ ไม่ใช่แซนเวดแซนพูดผิดคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอ ถ้า มันนานหรือมันน่าเบื่อก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่า กำลังเล่นแล้วมันเพลินแล้วนะไปละบายครับผม